เสือตอบกลับคอมเมนต์เอ็มมี่แล้ว ต้องบอกเลยว่ายังคงเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ที่ขาเผือกสงสัยหนักมาก หลังจากสาวเอ็มมี่ อมลวรรณ หรือเอ็มมี่ แม็กซิมออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ซึ่งเป็นรูปพร้อมหน้ากับร็อกเกอร์คนดังเสก โลโซ รวมถึงภรรยากานต์ วิภากร และลูกชายน้องเสือ โดยสาวเอ็มมี่เขียนแคปชั่นว่าขอบพระคุณพ่อแม่กับที่มั่นใจในตัวหนูนะคะ สัญญาจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เอ็มมี่ก็รักเสือเหมือนที่พ่อกับแม่รักค่ะ พวกเรารักครอบครัวโลโซ เอ็มมี่ แม็กซิม แรงแต่ไม่เลว งานนี้พอมีการโพสต์ไปก็สร้างความสงสัยให้กับแฟนๆ หนักมาก ว่าสาวเอ็มมี่กับหนุ่มเสือเป็นอะไรกัน ทำไมต้องบอกรักกัน ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวเอ็มมี่ ในรูปที่เจ้าตัวลงพร้อมหน้าครอบครัวของหนุ่มเสกนั้น ก็มีหลายคนมาคาดเดากันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น บ้างก็บอกว่าตกใจมาก ทำไมอะไรยังไงบ้างก็บอกว่าแผนการโปรโมทเพลง บ้างก็บอกว่าเสือคือพ่อของลูกเอ็มมี่หรอ บ้างก็บอกไม่นะ บ้างก็บอกมาต่อว่าสาวเอ็มมี่ เรียกว่ามีทุกทิศทุกทางเลยทีเดียว แต่งานนี้ดูเหมือนหลายคนจะช็อกเบาๆ หลังในรูปดังกล่าว ถ้าสังเกตดีๆ น้องเสือมาตอบกลับสาวเอ็มมี่ด้วยคอมเมนต์ว่า ขอบคุณมากครับ จะไม่ดื้อเลยนะครับ ซึ่งก็มีคนเข้ามากดไลค์ให้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamtoday.com